นะครับ ก็วันนี้เราอยู่บนสะพานพระเจ้าตากสินนะครับ อยู่ที่จันทบุรีนะครับ หาดแหลมสิงห์นะครับ ก็ บรรยากาศ ก็ พอที่จะได้ นะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ คนก็จะเยอะๆหน่อยนะครับ มีคนมาเยอะ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวฝากไว้ให้ดูวิวสวยๆนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Don นครวงศ์นะครับ ก็วันนี้เรามาเที่ยวที่ จันทบุรีนะครับ
เดินยากไหมล่ะพ่อ
ไปเราข้ามถนน เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นต่อนะครับ
หล่อมากเลยเนาะ
รถเยอะนะครับ นี่ มาครั้งที่สามนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่สาม ระวังรถครับ เราจะ มาดูวิวฝั่งนี้กันนะครับ โอ้โห นี่นะครับวิว bye bye แล้ว bye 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 ไอ้วันมันยิ้มเลยไหนไหน
เรือเรือเรือ
<laughs> ยีตา ไหนชี้ชี้อะไรอ่ะง่วงนอน
เรือเรือ
นี่นะครับ ดูเรือ
อันนี้ไม่ใช่ลูกอันนี้เป็นแม่น้ำ ทะเลก็อยู่ฝั่งนี้ แม่น้ำมาชนกับทะเล
อืม เหมือนเครื่องจะมีปัญหานะครับ นี่นะครับ
มันคนมันจะมาขยะ
อ๋อ โฟกัสภาพนะครับ โฟกัสได้ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ปกติกลับกล้องเนี่ยมันกลับได้เลยนี่หว่า
เซลฟี่ไม่ได้หรอ
ได้
เดี๋ยวจะถ่ายกับเซลฟี่เราภาพสวยมาก
ปกติเนี่ย
อาทิตย์ต้องเอามือออกนะ
คนเริ่มมานะครับ ไปเมื่อกี้ผ่านไปยังไม่มีคนเท่าไหร่นะครับ
เอาใหม่
เดี๋ยวก็ขอฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับ กับวิวสวยๆนะครับ